ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 17 สิงหาคม 2563 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวขาทรายนะครับสำหรับขาทรายตัวนี้นะครับผมยืดได้หดได้สำหรับตัวนี้นะครับปรับได้ตามใจชอบนะครับผมระยะความยาวนะครับผมเวลายืดเสร็จนะครับจากปลายตรงนี้นะครับมาถึงโคนตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วนะครับ9ถึง10 นิ้วประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับยืดหดได้ปรับได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับใช้งานง่ายมากสำหรับตัวนี้นะครับผมเวลาใช้งานนะครับสังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้สามารถติดเป็นกระดุมนะครับที่ว่าตรงหูกระวินของปืนสมาชิกได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหากท่านใดนะครับไม่มีกระดุมนะครับแต่ใช้เป็นแบบรางนะครับผมรางผมก็แถมให้ฟรีนะครับสมาชิกท่าน รางแถมให้ฟรีประแจ L 1 ตัวนะครับยืดหดได้กางเสร็จก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับติดตัวปืนได้เลยนะครับเวลาใช้เสร็จนะครับผมก็พับเก็บนะครับผมง่ายๆแบบนี้นะครับผมใช้งานง่ายนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับโอเคนะครับ ท่านใดอยากได้นะครับผมราคาอยู่ที่ตัวละนะครับ490 บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับสำหรับขาทรายตัวนี้นะครับท่านใดสนใจแอดมาที่ Line ID 0864395510 ครับผมราคาเพียง490 บาทรวมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมโอเคนะครับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับแอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกด รูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ID ไลน์ 0864395510 ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร